ข้าพเจ้าจะมาขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเรียกข้าพเจ้าให้มารู้จักพระองค์ผ่านเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของข้าพเจ้าคือครอบครัวของข้าพเจ้าได้ประสบกับวิกฤตเศรษฐกิจทำให้มีหนี้สินล้นพ้นตัว ทำให้ครอบครัวของข้าพเจ้านั้นอยู่ในภาวะตึงเครียดและมีปากเสียงกันบ่อยครั้ง จนกระทั่งเพื่อนของข้าพเจ้าได้มาเล่าเรื่องของพระเยซูให้ข้าพเจ้าได้ฟังข้าพเจ้าจึงได้เปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูข้าพเจ้าได้สัมผัสถึงสันติสุขและมีความหวังว่าพระเยซูจะทรงช่วยวิกฤตในครั้งนี้ของครอบครัวของข้าพเจ้าได้อย่างแน่นอน ข้าพเจ้าได้พูดเรื่องของพระเยซูให้คุณแม่ของข้าพเจ้าได้ฟังคุณแม่ของข้าพเจ้าก็เปิดใจต้อนรับพระเยซูและท่านก็ได้สัมผัสถึงสันติสุขและมีความหวังเช่นเดียวกับข้าพเจ้า
ก่อนมาหาพระเจ้า ข้าพเจ้ามีความเชื่อมั่นในเจ้าของนี่สูง แล้วก็ได้มีอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพค้าขาย ขายของชำขายก๋วยเตี๋ยวอาหารทุกอย่าง แล้วก็ข้าพเจ้าก็ยังขายหวยอีก เป็นเจ้ามือขายหวยเฮายังงานหยังก็ได้ก็ขอให้ได้เงินมาเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว แต่พอมารู้จักพระเจ้าแล้วว่า การที่ขายหวย มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแล้วก็ บ่ดี ข้าพเจ้า ก็ เลิกขายแล้ว ตอนนี้ ก็เห็นการอวยพรมาจากพระเจ้า พระเจ้าอวยพรทางการงานของลูกๆและครอบครัวตลอด ครอบครัวมีความสุขรักซึ่งกันและกันแล้วก็ให้อภัยกัน
คุณแม่ของข้าพเจ้าได้มาแสวงหาพระเจ้าที่คริสตจักรอย่างสม่ำเสมอ จนคุณแม่เกิดความมั่นใจว่าพระเยซูเป็นความรอด เป็นสันติสุข และเป็นผู้ที่จะช่วยมนุษย์ได้ในทุกสถานการณ์คุณแม่ได้นำเรื่องราวของพระเยซูไปเล่าให้กับเพื่อนบ้าน หลายๆคนได้ฟังและก็มีหลายคนได้เปิดใจต้อนรับพระเยซูได้รับความรอดผ่านชีวิตของคุณแม่รวมทั้ง พระเจ้าได้ทรงรับรองเรื่องการอัศจรรย์ที่คุณแม่ได้ไปวางมือให้กับหลายๆคน ให้คนเจ็บคนป่วยได้หายยกตัวอย่างเช่นคุณแม่ท่านหนึ่งที่คุณหมอบอกว่าไม่สามารถรักษาให้หายได้แล้วให้กลับบ้านแต่คุณแม่ของข้าพเจ้าได้ไปวางมือให้กับคุณแม่ท่านนี้และจนกระทั่งทุกวันนี้คุณแม่ท่านนี้ยังมีชีวิตอยู่และได้มานมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรด้วยกัน และคุณแม่ของข้าพเจ้ายังได้ออกไป พันธกิจในหลายๆอำเภอในจังหวัดมหาสารคามร่วมกับข้าพเจ้าด้วย
พอมาฮู้จักพระเจ้าแล้วเนาะอยากมีส่วนปรึกษากันกับลูกว่า อยากออกไปประกาศ ทุกบ้านทุกจังหวัด แล้วก็ทั่วประเทศไทยแล้วก็ทุกๆที่มีโอกาส อยากให้ทุกคนที่บ่ทันได้ฮู้จักพระเจ้านี่ ได้รับความรอดแล้วก็ตอนที่ไปประกาศก็มีความชื่นชมยินดี คือดีใจที่ได้ออกไปทำงานของพระเจ้าค่ะ อยากหนุนใจพี่น้องให้มาแสวงหาพระเจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่สิอวยพรชีวิตของเฮาทุกๆคนได้ พระเจ้ายิ่งใหญ่
ข้าพเจ้าอยากขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเรียกข้าพเจ้าทั้งคุณแม่และครอบครัวให้มารู้จักพระองค์และรับใช้พระองค์ร่วมกัน ข้าพเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องทุกคนให้เราได้เล่าเรื่องราวของพระเยซูให้กับคนในครอบครัวของเรา เพื่อนของเรารวมทั้งเพื่อนบ้านของเรา เพื่อให้ทุกคนได้รับความรอดรับสันติสุข และได้รับคำตอบในชีวิตเช่นเดียวกับครอบครัวของข้าพเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะ